ก็มาถึงตอนที่ เก้า แล้วนะครับสำหรับมหาเวทย์ผนึกมารซีซั่นสองภาคอุบัติการณ์ชิบูยะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้กันนะครับแต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดต่อมาก็เป็นอาจารย์โกโจนะครับซึ่งได้พูดกับฮานามิว่าเขากำลังเจอกันสามครั้งแล้วแถมยังโดนหยามหน้าทุกครั้งด้วยส่วนอาจารย์โกโจก็บอกว่าจะเริ่มปัดเป่าฮานามิก่อนเลยก็แล้วกันจากนั้นก็ท้าทายให้ฮานามิเข้าไปหานะครับแล้วอาจารย์โกโจก็ได้ถามว่าทำไมพวกมันถึงไม่เข้ามาสักทีเพราะคนที่บอกว่าห้ามหนีนะคือพวกมันนั่นเองจากนั้นเขาก็เดินตรงเข้าไปหาพวกมันนะครับโจโกะและฮานามิจึงได้โจมตีใส่อาจารย์โกโจแต่อาจารย์โกโจก็จับแขนของโจโกะไว้แล้วก็ดึงจนขาดจากนั้นก็เอาแขนของโจโกะมาป้องกันการโจมตีของฮานามิแล้วก็ถีบมันจนกระเด็นต่อด้วยเหวี่ยงโจโกะตามไปอีกทีนะครับซึ่งการโจมตีของอาจารย์โกโจในครั้งนี้ทำให้ฮานามิรู้ว่าตอนนี้เขาได้ปลดอาคมมุขเกนแล้วหันไปใช้เพียงไสยเวทเท่านั้นฮานามิที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าตัวเองนั้นไม่จำเป็นจะต้องหลบในฝูงชนอีกแล้วจากนั้นฮานามิก็ได้เรียกรากไม้ออกมาเพื่อหวังที่จะโจมตีใส่อาจารย์โกโจแต่โจโกะกลับตะโกนบอกฮานามิว่าอย่าปลดการขยายอาณาเขตออกแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะอาจารย์โกโจได้ถึงตัวของฮานามิเรียบร้อยแล้วเสืออาจารย์โกโจก็ได้พูดกับฮานามิว่าตรงเขานี่คือจุดอ่อนสินะพอพูดจบเขาก็ดึงมันออกทันทีเพราะอาจารย์โกโจก็คิดว่าอยู่แล้วนะครับว่าการขยายอาณาเขตกับอาคมตามกำเนิดนั้นไม่สามารถใช้พร้อมกันได้ซึ่งโจโกะที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตะลึงไปเลยนะครับเพราะที่มันยังปลอดภัยอยู่ก็เพราะการป้องกันด้วยการขยายอาณาเขตและไม่คิดเลยว่าอาจารย์โกโจที่ใช้การควบคุมพลังสายเวทพื้นฐานกับการต่อสู้ด้วยมือเปล่าจะเก่งขนาดนี้จากนั้นโจโฉก็โจมตีอาจารย์โกโจจากทางด้านหลังแต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับซึ่งในขณะที่อาจารย์โกโจมัวแต่มองโจโฉอยู่โจโกะกับฮานามิก็เข้ามาโจมตีอีกทีจนไฟในบริเวณนั้นดับลงแต่อาจารย์โกโจก็สามารถรับหมัดของพวกมันได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วอาจารย์โกโจก็ใช้มุคาเกนนั้นดันพวกมันออกไปซึ่งฮานามิที่อยู่ใกล้กับกำแพงก็ถูกดันอัดเข้าไปจนแทบตัวจะแตกเมื่อเห็นแบบนั้นโจโกะก็จึงตะโกนให้อาจารย์โกโจนั้นสนใจที่มันนะครับซึ่งมันตั้งท่าที่จะโจมตีใส่ผู้คนให้อาจารย์โกโจหันมาสนใจแต่เขาก็ไม่ได้หันไปนะครับเพราะเขาตั้งใจที่จะจัดการกับฮานามิก่อนและแล้วฮานามิก็ถูกบีบอัดเข้ากับกำแพงจนตัวแตกตายไปในที่สุดจากนั้นก็ได้มีการเล่าย้อนกลับไปตอนที่พวกเกโทกำลังเล่นไพ่นกกระจอกซึ่งขณะที่เล่นอยู่นะเกโทก็ได้พูดขึ้นมาว่าโคคุมงเคียวคือเขตแดนที่มีชีวิตเป็นรูปร่างสุดท้ายที่ผิดเพี้ยนไปของเกนชินและว่ากันว่าเป็นเขตแดนที่สามารถผนึกอะไรก็ได้นะครับแต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าต้องให้เป้าหมายนะอยู่ในพื้นที่หนึ่งนาทีโจโกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเดือดเลยนะครับเพราะงานนี้มันหินเกินไปซึ่งหนึ่งนาทีของโกโจซาโตรุภายใต้เงื่อนไขนี้ต่อให้เอาพวกมนุษย์หน้าโง่กี่ร้อยกี่พันคนเข้ามาก็ไม่พอหรอกจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันนะครับซึ่งในตอนนี้โจโกะก็เอาแต่วิ่งหนีอาจารย์โกโจซึ่งในระหว่างที่หนีนะครับมันก็ได้ปาผู้คนใส่อาจารย์โกโจเพื่อเป็นการถ่วงเวลาแต่ร่างของผู้คนก็ไม่ได้เข้าถึงตัวของอาจารย์โกโจแม้แต่น้อยนะครับเพราะโดนเขตแดนของเขาดักเอาไว้นั่นเองจากนั้นโจโกะก็บอกให้โจโฉนั้นรีบโจมตีใส่อาจารย์โกโจทำให้ความร่วมมือนะครับมันก็จะฆ่าทิ้งโจโฉจึงได้โจมตีใส่อาจารย์โกโจโดยการทิ้งระยะห่างเอาไว้แบบไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจากนั้นผู้คนที่มองไม่เห็นวิญญาณคำสาปก็เริ่มหลบอาจารย์โกโจมากขึ้นและถ้าผู้คนลดลงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนเกิดพื้นที่ว่างก็จะจับโจโกะได้ในขณะเดียวกันโจโกะที่กำลังวิ่งหนีอยู่นั้นก็พูดขึ้นมาว่ายังอีกเหรอเลยมายี่สิบนาทีแล้วนะซึ่งเกโทที่รออยู่ก็บอกว่ายังหรอกต้องเอาให้เจ็บแสบกว่านี้ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกยูจินะครับซึ่งยูจิก็ได้เข้าไปถามผู้หญิงคนที่นั่งเหม่ออยู่คนเดียวว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเธอก็บอกว่าทุกคนนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็ขึ้นรถไฟไปกันหมดแล้ว แต่เธอนั้นถูกไล่ออกมาเพราะว่าที่เต็ม เมื่อพูดจบนะครับเธอก็ได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็ตายในที่สุด ซึ่งยูจิที่ได้เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าจะต้องเป็นฝีมือของมาฮิโตะแน่ และเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับว่าทุกคนนั้นขึ้นรถไฟไปหมดแล้ว ซึ่งรถไฟขบวนนั้นก็มุ่งตรงไปที่ชิบุยะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่อาจารย์โกโจนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีเสียงประกาศบอกว่ารถไฟนั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ให้ทุกคนออกห่างจากชานชาลาด้วย ซึ่งทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็พากันดีใจเอามากๆ และมีความหวังว่าจะรอดออกไปจากที่นี่นะครับ แต่ทันทีที่รถไฟจอดนะครับพวกมนุษย์ที่ถูกมาฮิโตะทำให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดก็ออกมาทำร้ายผู้คนทำให้ผู้คนนั้นแตกตื่นกันไปหมด ซึ่งมาฮิโตะก็ได้มากับรถไฟด้วยนะครับแล้วก็ได้เข้ามาโจมตีอาจารย์โกโจ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ายังไงก็ไม่โดน มาฮิโตะจึงปล่อยให้ผู้คนนั้นตกลงมาจากทางด้านบน จากนั้นก็โจมตีพร้อมกันกับโจโฉจนผู้คนนั้นระเบิดตายจนหมด แต่ถึงแม้จะมีคนตายไปมากมายต่อหน้าต่อตานะครับอาจารย์โกโจในตอนนี้ก็ยังเยือกเย็นได้อยู่ ซึ่งมาฮิโตะก็คิดว่านี่แหละคือจุดแตกต่างระหว่างยูจิกับอาจารย์โกโจ เพราะเขามั่นใจว่าจะปัดเป่าพวกมันได้ ซึ่งเขาก็ได้คาดการณ์เอาไว้แล้วว่าจะต้องมีผู้คนนั้นเสียสละระดับหนึ่ง แต่ว่าในสถานการณ์ที่มีผู้คนตายมากขึ้นเรื่อยๆนั้น ตาชั่งที่เรียกว่าระดับหนึ่งมันก็ใช้การไม่ได้แล้ว และสิ่งที่อาจารย์โกโจทำได้ในตอนนี้ก็คือใช้พื้นที่ไร้มาตรล้างบางพวกมันกับพวกมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนี้ และช่วยชีวิตพวกมนุษย์ที่อยู่นอกอาณาเขต แต่พวกมันก็คิดว่าอาจารย์โกโจคงจะทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะการเสียสละที่อาจารย์โกโจหมายถึงนั่นคือพวกมนุษย์ที่ถูกพวกมันฆ่านั่นเอง ซึ่งในตอนนี้พวกมาฮิโตะก็คิดว่าอาจารย์โกโจนั้นกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไง แต่อาจารย์โกโจก็ได้ลืมตาขึ้นมา และกางอาณาเขตพื้นที่ไล่มาดซึ่งก็ทำเอาพวกมาฮิโตะนั้นถึงกับอึ้งไปตามๆกัน เพราะไม่คิดว่าเขาจะตัดสินใจทำแบบนั้น ซึ่งอาจารย์โกโจนั้นได้เสี่ยงดวงเพื่อเปิดเขตอาคมเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีในการจัดการกับพวกมนุษย์ดัดแปลง และผลข้างเคียงคือทำให้พวกมนุษย์ที่อยู่ตรงนั้นหมดสติไปแบบทั้งยืน และจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้ก็คือหลังจาก สอง เดือน และแล้วอาจารย์โกโจซึ่งในตอนนี้อยู่ในสภาพที่เหนื่อยหอบก็สามารถจัดการกับพวกมนุษย์ดัดแปลงไปทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวภายใน สองร้อยเก้าสิบเก้า วินาทีหลังจากปิดอาคม และในตอนนั้นเองเขาก็ได้เหลือบไปเห็นกล่องใบหนึ่งเข้าทำให้เขาถึงกับชะงักนะครับเพราะนั่นคือกล่องโกคุมองเคียวนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้ขอบเขตประตูคุกของโกคุมองเคียวก็ได้เปิดออกแล้ว จากนั้นเกโทก็ได้โผล่มาจากทางด้านหลังของอาจารย์โกโจนะครับ และทันทีที่เขาได้เห็นเกโทนะเขาก็ถึงกับอึ้งตาค้างและแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาว่านี่คือตัวจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่อาคมแปลงกายเท่านั้น ซึ่งในขณะที่อาจารย์โกโจกำลังคิดวิเคราะห์กับสิ่งที่เห็นอยู่ ก็ถูกเขตแดนนั้นผนึกเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้พลังสายเวททุกอย่างของเขาก็หายไปหมดจากนั้นอาจารย์โกโจก็ถามเกโทว่ามันเป็นใคร เพราะข้อมูลที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาบอกว่านั่นคือเกโทซุงุรุ แต่จิตวิญญาณของเขาบอกว่าไม่ใช่ ซึ่งเมื่อความแตกนะครับเกโทก็ได้เปิดกระโหลกของตัวเองให้ดูสมองข้างใน ซึ่งก็เป็นอาคมของเคนจาคุ โดยการสับเปลี่ยนสมองแล้วก็ย้ายกายเนื้อไปเรื่อยๆ และแน่นอนว่าอาคมที่ฝังอยู่ในกายเนื้อนั้นก็จะสามารถใช้ได้ด้วย เพราะมันอยากได้วิชาควบคุมวิญญาณคำสาปของเกโท เนื่องจากตอนที่อาจารย์โกโจสังหารเกโทใน The Movie นั้น เขาไม่ได้ให้โชโกะจัดการกับศพของเกโท จึงทำให้มันนั้นได้ร่างนี้ไป ซึ่งมันก็บอกกับอาจารย์โกโจว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวอาคมก็คลายออกไปเอง น่าจะสักหนึ่งร้อยปีหรือไม่ก็ หนึ่งพัน ปี และมันยังบอกว่าอาจารย์โกโจนั้นแข็งแกร่งเกินไปจนไปเกะกับเป้าหมายของมันเสืออาจารย์โกโจก็บอกว่าลืมไปแล้วหรือไง ว่าก่อนที่จะถูกเขาฆ่านั้นร่างนั้นเคยถูกใครอัดน่วมมาก่อน ซึ่งนั่นก็คือยูตะนั่นเองนะครับซึ่งเคนจาคุมันก็บอกว่ายูตะนั้นไม่ได้น่าดึงดูดขนาดนั้น เพราะการก๊อปปี้อาคมอย่างไร้เงื่อนไข พลังเวทที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะอย่างนั้นก็หยุดด้วยข้อผูกมัดที่เหนี่ยวรั้งวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักเอาไว้ แล้วก็น่าเสียดายที่ยูตะนั้นเป็นเหมือนอาจารย์โกโจไม่ได้ จากนั้นมันก็บอกว่าเอาไว้เจอกันในโลกใหม่ก็แล้วกัน แล้วก็ตัดภาพมาที่ยูจินะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีคนติดต่อเข้ามา และบอกว่าอาจารย์โกโจนั้นถูกผนึกแล้ว แล้วเนื้อหาในตอนที่ เก้า ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ